คุณยายอาจารย์ผู้อยู่เบื้องหลังในการก่อสร้างศูนย์พุทธจักรปฏิบัติธรรมวัดพระธรรมกาย คุณยายอาจารย์ผู้อยู่เบื้องหลังในการสถาปนาศูนย์กลางในการสร้างบุญสร้างบารมีและสร้างความดีของชาวพุทธทั่วโลก คุณยายอาจารย์ผู้อยู่เบื้องหลังของพระภิกษุผู้เปี่ยมด้วยคุณธรรม เป็นที่เคารพสักการะบูชาของพลังศรัทธามหาชน เป็นผู้ที่จะนำพาสันติสุขที่แท้จริงมาสู่โลกใบนี้ และคุณยายอาจารย์ยังเป็นผู้อยู่เบื้องหลังในการสืบสานมรดกธรรม วิชาธรรมกายของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่พระเดชพระคุณหลวงปู่วัดปากน้ำพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรเป็นผู้ค้นพบและนำมาถ่ายทอดให้กับพวกเราจนถึงทุกวันนี้ คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ ขนนกยูง ผู้อยู่เบื้องหลังแห่งความสำเร็จทุกอย่างของวัดพระธรรมกาย ขอเรียนเชิญผู้มีบุญทุกท่านร่วมกันแสดงความกตัญญูตอบแทนพระคุณอันยิ่งใหญ่ของครูผู้อยู่เบื้องหลังแห่งความสำเร็จ ด้วยการร่วมหล่อท่านด้วยทองคำบริสุทธิ์ขนาด1 เท่าครึ่ง เพื่อประดิษฐานในมหาวิหารคุณยายอาจารย์ ในวันอังคารที่ 22 เมษายน พุทธศักราช 2557 ณ วัดพระธรรมกาย สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ผู้ประสานงานภาคที่ท่านสังกัด หรือหมายเลขโทรศัพท์ 02 831 1000หล่อทองคุณยายตอบแทนพระคุณ ทำที่ยาย ได้ที่เรา